เตรียมพร้อมครับ
ปุ่มแดง record ครับ
Record ผมขออนุญาตทำเป็นหน้าที่เป็นตัวแทนนะครับของกลุ่ม Fly Club Unlimited และเพื่อนๆของพวกเราทุกท่านนะครับที่มา ที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับ แต่ก็ส่งมอบ อุปกรณ์ต่างๆมาก็ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ ก็ชุดคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมาจากกลุ่ม Fly Club Unlimited ส่วนหนึ่งก็จะมีคุณบอยนะครับ คุณเจ นะครับ แล้ว มีน้าโจ MTX นะครับ ฝากมา 1 ชุดด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นพวกฮาร์ดแวร์เสริมที่ไม่ได้เป็นชุดเนี่ย ก็จะมีคุณต่ายนะครับที่นำมาส่งมอบคุณเก่งนะครับ นอกจากนี้อีกสายหนึ่งนะฮะทางสาย เพื่อนกันในเพื่อนกันอีกสายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมามอบถึงนี่เลยทั้งหมด5เครื่องนะครับ ก็จะเป็นของสายของคุณมนชัยพิชิตพัสุธาดลนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทธนเสริมจำกัดนะครับ ส่งมอบมาให้ทั้งหมด 5 ชุดนะครับ พร้อมกันนี้ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ นอกจากคอมพิวเตอร์แล้ว ก็ทางคุณทิพวรรณลีธีระประเสริฐนะครับ คุณวรุณทรัพย์ทวีกุลนะครับ คุณศิรดาทรัพย์ทวีกุลนะครับ เป็นผู้บริจาคพัดลมมาให้ทางมูลนิธิด้วยอีก 3 ตัวนะครับ แล้วก็ตกหล่นนิดนึงทางคุณมนชัยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำการตลาดเกี่ยวกับน้ำมันซันโนโก้นะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ของเดนโซก็ได้ส่งมอบน้ำมันมาให้อีกนะครับ ไว้สำหรับกิจการของมูลนิธิเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ พร้อมกับใบปัดน้ำฝนนะครับ นี่ก็เลยก็ต้องขอกล่าวสดุดีเกี่ยวกับท่านที่ไม่ได้อยู่ร่วมนะครับ ที่เรามาบริจาคกันในวันนี้นะครับ ก็ทางฝ่ายขับก็นะครับคงฝาก เครื่องทั้งหมดนะครับ ยอดทั้งหมดของเราคือ 13 เครื่องนะครับ พร้อมกับอะไหล่ที่เห็นนะครับ ก็ฝากไว้กับเป็นการส่งเสริมนะครับ กิจกรรมของทางมูลนิธินะครับ เกี่ยวกับเรื่องห้องเรียนสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ใช้สำหรับชุมชน ห้วยเขย่งเยาวชนห้วยเขย่งนะครับ รวมทั้งเราคาดหวังเป็นอย่างสูงว่าณสถานที่แห่งนี้มันจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ ทางด้านวิชาการทางด้านคอมพิวเตอร์ ทางด้านสิ่งแวดล้อมหลักนะครับ ในบริเวณพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็ยังไงฝากเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ นี้อยู่ในอุปการะของพี่สุรินทร์นะครับมูลนิธิอนุรักษ์ป่าตะวันตกณโอกาสนี้ครับผมขอบคุณครับ
ก็ผมขอบคุณ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะทางฝ่ายกับ Unlimited นะคุณมนชัยนะฮะเก่งและหลาย ๆ ท่านก็ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะฮะเพราะจำไม่ได้ชื่อเยอะ <laughs> มาจากหลายท่าน ก็ อุปกรณ์การคอมพิวเตอร์ทั้ง 13 ชุดเนี่ยนะก็ทางมูลนิธิเนี่ยก็จะนำไปใช้ประโยชน์นะในโครงการห้องเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเยาวชนห้วยเขย่งซึ่งดำเนินงานมาแล้วเข้าสู่ปีที่3นะฮะก็จะใช้ ให้เพื่อให้เด็กเยาวชนในห้วยเขย่งเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้ในโลกไซเบอร์อินเทอร์เน็ตที่มัน dynamic มันพลวัตนะให้เขาลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการเข้าถึงการศึกษาของชุมชน แถวชายแดนเยาวชนแถวนี้นะฮะก็หวังว่าคงมันก็คงจะทั้งทีมงาน ที่ดูแลเรื่องห้องเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยเขาก็จะใช้ประโยชน์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทุกท่านได้ช่วยกันบริจาครวมแล้วก็นำส่งมาถึงที่นี่เลยนะฮะก็ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดตามที่ วัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ของ การศึกษาของเด็กเยาวชนที่นี่เพื่อให้เขาได้เรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติในวันข้างหน้าเขาก็จะได้ดูแล ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นนี้ต่อไปเพื่อประโยชน์ของ ชุมชนนี้เอง และก็สังคมไทยโดยรวมเนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านอย่างมหาศาลเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องฝ่ายทุกท่านที่มาวันนี้ช่วยลงแรงร่วมเดินสายแรงนะครับ
ไอ้ไฟ
ขอบคุณอีกท่านหนึ่งก็คือจะเป็นคุณวิทยวัฒน์นะครับเป็นอาจารย์
สนับ
สนุนหลักสายแรง นะฮะแล้วก็ลงแรงเป็นแม่งานนะครับ ซึ่งมีความรู้คอมพิวเตอร์เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์เพื่อภาคสังคมนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยิ่ง
ครอบครัว
ครอบครัวครอบครัวด้วยฮะ
เชฟ
เชฟของเรานะฮะ เชฟ
ข้างหลังนู้นลูกมือเชฟนะ
อ๋อ
ตู้เย็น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 
ลูกมือ
ตู้แช่น้ำดื่มตู้แช่น้ำดื่ม
ตู้แช่น้ำดื่มนี่พ่อครัวเป็นคนซ่อมนะฮะ
ทีมงานที่มีคุณภาพทีมงานที่มีคุณภาพเว้ย
ไอ้แม่งได้แค่นี้มันเอาใหญ่เลย
ไอ้นี่มันเครื่องซักผ้าดีกว่าเนี่ย
ขอโทษนะพี่จุ๊บมึงเดินตั้งแต่ตรงนี้ร้อยท่อเอากล้องโผล่ไปปลายสายได้ไหมอ่ะ
ของพี่เป็นงานสร้างใหม่ของผมงาน renovate
มาพี่ก๊อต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 พี่เจนพี่ก๊อต
เดี๋ยวต้องไปถ่ายไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะเพราะว่า มาบริจาคไว้ตั้ง2 ปีที่แล้วเพิ่งจะเสร็จเดี๋ยวก็ต้องไปถ่าย
ภาพก่อนทำหรือเปล่า
แล้วไปให้เขาดูด้วยนะว่าที่บริจาคไว้ซื้อมาตั้ง
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตชี้ไปชี้ไปชี้
ใช่ตรงนั้นแทบจะลืมเลย
พี่นัทครับพี่นัทครับแนะนำเรื่องการร้อยสายหนะครับ
ให้เขาส่ง
การร้อยสายครับพี่ก๊อตร้อยสายยังไงครับ
ไม่มีอะไรครับก็สายแลนอันนี้ก็เดินความยาวประมาณเกือบ100 เมตรนะฮะประมาณ90กว่าเมตร ก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วก็ลงตามท่อระบายน้ำไม่โทษนะไม่ท่อระบายน้ำท่อร้อยสาย ซึ่ง จะไปโผล่ที่หอ สำนักงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ งานง่าย ๆ ครับ สนุกครับ
นี่คือก็คือ
โอ้ยโอ้โห ยาวเลยเยอะ
ก็คือก่อนที่เราจะเอา
ด้วยอะไรนะ
ถังน้ำมาที่ครอบอ่ะ
ทีมงานไหนทีมงานผมไหนว่าทีมงานผมเนี่ย
ไว้ก่อนแล้ว
ทีมงานคุณภาพผมเนี่ย ไม่ได้มาดิ โอ๊ตนี่แบบโอ้โห
โอ๊ตโอ๊ตไอ ออกแบบเลย
พี่จุ๊บ นั่นด้วยดาวเทียม
เราเทียม เราเทียมต้องเดินไปนู่น
เครื่องทำน้ำอุ่น
ไอ้นี่อย่าลืมเครื่องทำความเย็น เดินทางเดินทาง
กินข้าวขาหมูร้านชายแดน
ร้านชื่ออะไรพี่
ชายแดนก็เข้าไปอยู่ขวา
อีต่องนะ
ขึ้นอยู่นู่นก็บนหมู่บ้านไอ้ร้านมันมีข้าวขาหมูดิ
ข้าวขาหมูอิสลามไง
ข้าวขาหมูอิสลาม
แสดงว่า
โอเคจบที่นี่พี่หันหลังหน่อยนึง จบตรงนี้ฮะ
ไม่
ไม่กินหมู